คือตอนนั้นคือมันคิดอะไรไม่ออกไม่กล้าบอกใครแล้วไม่กล้าบอกที่บ้านต้องบอกน้องๆก่อนนะคะว่าเรื่องพวกนี้เราปรึกษาคนที่บ้านได้ก็คือเหมือนเราอะเราคิดไม่ได้ไงในตอนนั้นเราคิดไม่ได้แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราก็จะคุยกับคนในครอบครัวเรื่องสองซ้ำหนูทำเลยกระปุก100 เม็ดอะพี่แพทเหลืออยู่แค่ไม่กี่เม็ดแบบนู้แบบ ไงวะ กูเดี๋ยวกูจะตาย
คือหมายถึงว่ากินไปหมดแล้วเหรอ
กินไปหมดแล้วบ้านเริ่มหมุนอาจารย์กูตายแน่ไปล้วงคออ้วก ปวดตายอ้วกทุก5 นาทีอ้วกทุก2 นาทีอ้วกอ้วกอ้วกจนบ้านบอกว่าป่วยเหรอเดี๋ยวกินยาก็คงหาย
ยาอีกแล้ว
พี่นิวบอกว่าไปโรงพยาบาลเดียวนี้เธอจะตายนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อุ้ยมึงกูไม่อยากตายอ่ะก็เลยไปเสร็จปุ๊บก็เลยเข้าโรงพยาบาลก็เลยเข้าแอดมิดเลยเขาก็บอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้คือตายจริงอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่บอก
เออ อืม
รู้มาตั้งนานแล้วรอบอกอยู่หนูแบบ ร้องไห้หนุ่มคนเดิมมันตายไปแล้วอันนี้คือหนุ่มคนใหม่จะไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้อีกเป็นอันขาด
อ่ะ